โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานะเมตังสะเมตาภะทันตาอวิจิตตจิตตา ปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปหิริสิขะลาตเตจันตะเลเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวรคาเนเคหวัตุมิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะคันทัปปนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวาระวัจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจากายวาจะจิตตังอหังวันทานันตานคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานันตานคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานันตานคราชพระนางอุสาวดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนติจันทานารายนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ สาธุสาธุปูเด้อมื้อนี้ลูกในน้ำ ผลไม้เก้าอย่างสองชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกหนึ่งชุดพร้อมดอกบัว เนี่ยมาแก้บนตรงนาปูอนันตาพระนางอุสาและปูองค์ดำหน้าไร่นาคราชองค์ปูเบศเอออันนี้เป็นของตรงนี้ แก้บนงวดที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดบนล่างที่ปู เอาบารมีซอยปูเด้อปูองค์ดำทางบน อ่ะลูกก็แก้บนแล้วให้ปูมารับเอาแล้วกลางงวดนี้อย่าให้ขายหน้าขายตาเพิ่นคือจังลูกขอปูทุกงวด งวดนี้เด้อปูองค์ดำแสนกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนติจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิงวดนี้ลูกก็ขอบนซื้ออิหยังก็ได้ให้มีเจ็ด เด้อปูเด้อเจ็ดแล้วเราต้องว่าเป็นเลขรูดเป็นเลขเน้นของเขามีเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง ฟังอีกเทื่อเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่ง ส่วนเลขทูป เด้อปูเด้อให้มาในชุดเน้นชุดเจ็ดก็ได้ ลูกกับตรงนี้ลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างสองชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกหนึ่งชุดถวาย องค์ปู่นั้นตาตรงนี้เด้อปูเด้อกับองค์ย่าอุสาเด้อบ่ได้เกี่ยวกับตรงปู่องค์ดำเด้ออ่ะสาธุสาธุเด้อปูเด้อ เดี๋ยวเขาไป จุดพุ่นต่อ จุดพุ่นไปอ่ะ บนปูเมื่อนี้สิบนปู อาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ สุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สาธุสาธุปูเอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์น็อตตีแห่งสำนักปูใหญ่แห่น็อต ลูกได้เข้ามา ขอบนบานปูขอโชคขอลาภลูกแก้บนเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลไม้ลูกก็ไปซื้อเอง นะแล้วก็หอกก็จะมาส่งเฮ้าวันที่สิบห้าเนี้ยหอกอนันตเศรษฐ์ เดินมาส่งปูองค์ดำและก็ลูกวันนี้ลูกบนอีกอย่างหนึ่งลูกก็สิลากลำโพงมาให้ปู ในเร็วๆนี้นะครับเป็นสิ่งสุดท้าย แล้วก็งวดนี้สิบหกธันวาขอบนปูอย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเมืองลบคำข้อละหาคือจังปูก็เฮ็ด หอกอนันตเศรษฐ์ก็สิมาท่านปูพร้อมลบแล้วลูกก็จะบนเป็นธนูไปที่นี่ เป็นอาวุธอีกอันนึงไว้ถ้ายิงสอยรถเด้อปูเด้อเป็นธนู ลูกกะถ้างวดนี้จะได้ลูกก็สิถวายอยู่แล้วแต่ว่ากะบนปูให้มาพร้อมจะได้มีปัจจัย ไปเอาธนูมาให้ปูเด้อปูเด้อแล้วก็เป็นผลไม้เก้าอย่างสี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกสี่ชุดถวายปูองค์ดำปูเวทองค์ยามณีจันทร์เด้อมณีจันทา ถ้าสามตัวก็จะเพิ่มเป็นแปดชุดเด้อขอให้ปูเปิดเมตตานะครับพร้อมธนูตรงยา มณีจันทร์นี่จะบนเป็น อัญมณีเกศแก้วเด้อเป็นแก้วพญานาคเด้อให้ญาถวายญา ลูกสีชมพูเนาะญาเนาะ ตรงนั้นเด้อ หรือสีขาวก็ได้เนาะแล้วก็ตรงปูเวศจะเป็น ผ้าแดงอ้อมเอวไหมสิเปลี่ยนผ้าไหมเห็นปูเวศเด้อ หรือว่าจะทับไปเลยเด้อขอปูเปิดเมตตาเปิดโชคเปิดลาภเปิดลูกมาบนเด้อแล้วก็แห่ แห่ยาวร่วมคือเก่าก็จะเป็นกวางยาวขึ้นแค่นี้แหละตะหนามเพื่อมาหอดนี่พี่น้องก็สิยืนถ่ายอยู่นี่ แล้วก็แห่คือจังเทื่อเมื่อกี้ล่ะปูก็สิมักอยู่มันสงบเสงี่ยมดีเด้อลูกก็จะไปนำทีมมาแล้วก็ส่วนตัวลากลำโพงของลูกคือเก่าลำโพงลูกก็จะลากจังซี่ล่ะ ไอ้ปูเปิดเมตตาแห่ก็แห่จังซี่ล่ะแต่ว่าที่สำคัญคือถวายธนูลำโพงลูกก็แห่กับทีมงานนี่แหละไอ้คนเห็นน้ำนี่ล่ะเด้อแย่งอยู่เด้อแห่อยู่ก็เด้อลำลูกก็อย่าลำน้ำกล่องยาวให้คนเห็นจังซี่เด้อปูเด้อปูเปิดเมตตาเด้อ นี่แปล ปูเวทปูเวท เดี๋ยวถูกเอา เดี๋ยวถูกกันมืดจังหน่อย เอ้าผู้ใดว่าได้ใส่ถังหนาก็เหี่ยวตัว ใส่บ่ไหวว่าหลายโพด
มืด
สาธุสาธุปูเวทเอ้ย
ไฟบ่
ลูกกับแก้บนไปแล้วมื้อนี้ลูกเขามาบนปูต่อ เป็นผลไม้เก้าอย่าง สี่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่อยู่ถวายปูเวทปูองค์ดำองค์ยามณีจันทร์ เด้อสิบหกธันวานี่อย่าให้ขายหน้าขายตาพี่น้องเพิ่นเดี๋ยวจะกลับไปบอกน้ำปูองค์ดำอยู่สิบหกธันวาซื้ออีหยังเด้อปูองค์ดำเด้อซื้ออีหยังก็ได้ให้มีเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าหรือเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งทูปปูกะจุดไปแล้วมือนั้น เด้อถ้าสำเร็จลูกก็จะนำผ้าแดงเนี่ยมา ให้ปู่เวทเขียนใหม่เลยนะครับแล้วก็เป็นลูกแก้วให้ยามณีจันทร์แล้วก็ปู่ดำเป็นธนู รอบนี้สามหม่องเลยเด้อขอปู่ซอยกันเด้อ ให้มาในชุดเน้นบ่เอารูดเอาล่างก่อนเลยเอาเจ็ดหนึ่งก็ได้เจ็ดเก้าก็ได้เจ็ดหกก็ได้หกเก้าก็ได้เน้นไปที่เจ็ดหนึ่งเด้อ ปู่เด้อเจ็ดเก้าหกเด้อเจ็ดเก้าหนึ่งคันแล้วก็ผลไม้ก็ย่างสี่ชุดดอกกุหลาบก็สี่เก้าดอกสี่ชุดตรงนี้ถ้าสามตัวจะเป็นแปดชุดแล้วก็แห่ตะหนามเพื่อคือเก่าแห่ส่วนตัวอีกล่างลำโพงอีกเด้อ ถ้าสำคัญคือให้ปลา มัดแอวปูไม้แล้วก็ให้ยามณีจันทร์แล้วก็ปูองดำเด้อขอปูเป็นดาเปิดโชว์เปิดลาภเลยเด้
สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
อยาไปนี่
อนันตะเออ อ่าปู่ เวทเด้อครับ ปู่เวสสุวรรณ
ยามณีจันทร์เลยมณีจันทร์ท่าเด้อ กะขอบคุณแล้วก็สิบหกท่านว่านี่ลูกมาบนบนเป็นของยานี่เป็นลูกแก้ว สีชมพูสีขาวก็ได้สีชมพูก็ได้ โป้งดำนี่จะเป็นธนู ปูเวทจะเป็นผ้าเคียนแอวแล้วก็ผลไม้ก็ย่างสี่ชุดดอกกุหลาบก็สิบเก้าดอกสี่ชุดท่าเขาสามตัวก็จะเป็นแปดชุดเด้อ มอบให้ปูแล้วก็แห่ตะหนามเพื่อคือเก่าคือกล่องย่างคือเก่าลูกไปนามเพื่อแล้วลูกศิษย์มาถ่ายอยู่หลังกาแฟแห่มานี่แล้วเขามาสกการะแล้วก็ลากลำโพงคือเก่าของลูกเด้อ สิบหกธันวาซื้อหยังก็ได้ให้มีเจ็ด นะปูต้องเป็นเลขจอเฮานำ เนื้อยา เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งฟังอีกเทื่อเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งทูปูเป็น เด้อยาหุยแล้วต้าเน้นไปออกชุดเจ็ดก็ได้ออกล่างก่อนเด้อยาเจ็ดหนึ่งเด้อ ใจขายหน้าขายตาเพิ่นลบคำข้อหาเด้อซอยลูกซอยหลานเด้อ ลืมเด้อลูกแก้วเด้อยาเด้อจังไรก็ถวายอยู่แล้วแต่ว่าก็อยากให้เข้าเด้อ เด้อผู้เวทผู้ดำเดี๋ยวไปเอาผู้ดำก่อนบ่คันครบ เรื่องบอกเลขเรา เราหูอยู่ดอก ผู้ดำเด้อสิบหกธันวาซื้อยังไงให้มีเก้าเฮ้ยซื้อยังก็ได้ให้มีเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งฟังอีกเทื่อเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งตามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งทูปูเป็น ปูเป็นก้อนไหนเองทูบนะนะครับตอนนี้เป็นชุดเจ็ดให้เขาเจาะบ่เอารูด บ่เอารูดเอาเจาะเอาล่างก่อนคือจังหวดก่อนเอาล่างก่อน คือยังเห็นเห็นเทื่อก่อนล่ะเอาแบบนั้นเอาแบบนั้นเลยเอาแบบหมวดหนึ่งธันวาเด้อ ธนูเด้อของปูงดำหญ้าเป็นลูกแก้ว ปูเวทเป็นผ่าเคี้ยนเด้อแล้วก็ ผลไม้เก้าอย่างสี่ชุดดอกกุหลาบเก้าดอกสี่ชุดตาสามตกไปเป็นแปดชุดแห่ตะหนามเพื่อแล้วก็มาเริ่มตลาดกาแฟมานี่คือเก่าเหรอลูกหลานลำโพงคือเก่าตรงปูนั้นก็ คือเก่าบอกปูมาแล้วเด้อขอปูเปิดเมตตาเด้อเจ็ดหนึ่งลางก่อนเลยเด้อปูเด้อ
สาธุสาธุสาธุน้ำอาจารย์ด้วยครับเด้อมาเด้อครับเด้อ
เรียบร้อยครับหายข้องใจ บนบานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนอกก็ถ้าสำเร็จ ผลไม้เก้าอย่างนี่สี่ชุด ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกนี่ สี่ชุดถ้าสามตัวจะเพิ่มเป็นแปดชุดก็ไปแห่ตั้งแต่หน้าอำเภอเป็นกองยาวเหมือนเดิมแล้วก็ ลูกศิษย์มาเต้นตั้งแต่ร้านกาแฟถึงลานจอดรถแล้วเข้ามาสักการะปู่แบบนี้แล้วก็ อาจารย์ลากลำโพงเช่นเคยนะครับส่วนองค์ย่าเนี่ยจะเป็นของปู่องค์ดำเนี่ยเป็นธนู หอกอนันตเศรษฐ์นี่บนแล้วมาแล้ววันที่สิบห้าเนี่ยแล้วก็ของย่าเนี่ย ของปู่รอบนี้จะเป็นธนูใบสอยตกเหมือนเลยล่ะกะ ย่านี่เป็นลูกแก้วมานี่ของย่าสีขาวหรือสีชมพูก็ได้ส่วนปู่เบศเป็น ผ้าพันแอวปืนใหญ่อันใหม่
พันผ่าไม้พันของยาไม้
สาธุสาธุทุกคนครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้มีโชคนะครับสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง สามตัวมีเจ็ดหกเก้ากับเจ็ดเก้าหนึ่งเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดส่วนทั่วปู่เป็น นะครับผมเนาะกะเน้นลางก่อนในชุดเจ็ดก่อนเด้อปูเด้อยาเด้อปูเวท
ตัวนั้นนะครับ หนึ่งห้าเก้านะครับ หนึ่งเก้าห้า
สาธุทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ